ทำอะไรครับเนี่ย
ถอนหญ้า
อ้าวแล้วทำไมสนามหญ้าของเรามันเป็นกองดินอย่างนี้ครับ
ก็ที่ทำโรงรถไง
อ๋อ
ขุดดินมาแล้วก็เลยมาถมมุมนี้เพราะว่าดินมันยุบไปเยอะ
ไหนครับเรียกบีมมาทำอะไรครับ
มาดูหัวไชเท้าครับ
อุ้ยนี่แม่แอบปลูกหัวไชเท้าแต่เมื่อไหร่เลยครับเนี่ย
ทดลองปลูกทดลองปลูก
เหรอ
เดี๋ยวปลูกใหม่น่าจะได้ลูกใหญ่กว่านี้อันนี้ทดลอง
มา บีมถอน
เอ๊ะที่มันมีหัวปะเนี่ย
อุ้ย ลองแซะดิมีหัวเปล่า
เนี่ยดึงขึ้นมา
อุ้ย
เมียว
ให้บีมดึงดิบีมดึงหัวหนูหน่อยบีม
นี่
นั่นๆๆค่อยๆดึงนะแบบโยกโยกยกโยกแล้วค่อยดึง
มันมีหัวแน่เลย
มีป่ะมีป่ะ
ยังไง
อุ้ยทำไมมันไม่โตอ่ะ
กระจิตลิด
ดึงมาเลยครับบีม
ดึงมาให้หมด
นุ่นด้วยนุ่นด้วย
ต้นมันล้มไง
ต้นมันล้มเหรอ
มันไม่ค่อยงาม
อันนี้
วิหักแล้วมั้ง อ๋อหัวเล็ก เงี่ยว
ไม่ดีเลย
ดูอันนี้ดิ ใช้ไม่ได้เลยถ้างั้นน่ะทำกับข้าวไม่ได้
ไม่เป็นไรนี้ทดลองเดี๋ยวเอาใหม่
โอ้ดูดิ
หัวแคะ
ใหญ่สุดคือลูกนี้แต่กินไม่ได้ด้วยเหมือนจะเน่า
กินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวปลูกใหม่
ทิ้งไปเดี๋ยวปลูกใหม่